สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปหุ้นดาวโจนส์ของเช้าวันที่ 13 มกราคม 2565 นะคะ เมื่อเช้านี้ของเราก็เข้าปังๆทั้งบนทั้งล่างเลย เกือบถูก 3 ตัวตรงๆเนาะ เราให้ 002 มันออก 202 กับ 15 ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี ตื่นเช้ามาโชคดีทุกวันนะ ตัวเด่นของเราวันนี้ก็มี 4 กับ 3 เนาะ 40 42 43 48 47 49 44 30 31 32 33 34 35 37 22 24 26 25 28 82 นะ ข้างล่างตัว 82 นะคะ 51 52 53 54 59 58 3 ตัวก็มี 1 3 3 4 2 2 0 3 3 3 2 5 5 4 7ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องของเราโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเนาะ ตื่นเช้ามารับทรัพย์กันทุกวัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะ ช่องน้ำเพชรพารวยกับวุ้นเส้นพารวยนะคะ เราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามทุกวัน สำหรับตัวที่เราติ๊กสีแดงๆไว้คือตัวเด่นนะคะ บางตัวเราก็กลับบางตัวเราก็ไม่ได้กลับไว้ให้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆกลับหรือว่ารูดเอาได้เลยนะคะ ชอบตัวรูดก็รูด ชอบตัวกลับก็กลับนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ พรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็โชคดีร่ำรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ